เขาถึงไปเที่ยวทำไมเขาถึงไปเที่ยวนกตัวนั้นคืออะไร
เมื่อกี้เมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายให้ทุกคนดู คือแบบ traveling with the birds เพื่อนเจอคนเมื่อกี้เขาขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านแล้วเขาถือเสาอันนึง แล้วบนเสาเป็นกรงนก
ตอนแรกนึกว่ามันเป็นเสาต้นไม้อะไรเฉย
ใช่ แล้วข้างในมีนกที่นกจริง
ๆเออนกจริงๆเลยเหรอ
แล้ว นกจริงๆมันกระดุกกระดิกได้
ที่อยู่ในกรงอ่ะ
มันจุกจิกจุกจิกแล้ว
จริงเหรอ
รอบกรงอ่ะ มีต้นไม้
<laughs> แล้วเพิ่นเรียกเขาว่า
Traveling with the birds
<laughs> ก็ตลกอ่ะ
จริง อยากตามไปดูเลยจริงๆ
ไม่เอาไม่ตามพี่ไม่ตามเขานะตอนนี้ฮะ
แบบ นวัตกรรมใหม่แล้วช่วงนี้เหมือนเจออะไรแบบนี้บ่อยเมื่อวานเปิดใน IG อ่ะ
เออ
ก็ดูเจอแบบว่าไปเที่ยวกับไอ้กิ้งก่า chameleon
จริงเหรอ
จริงเป็นกรุ๊ปเลยทุกคนมี chameleon เกาะบนตัว
อายุก่อนหน้านี้ที่เขามีแบบเลี้ยงแมงวันนี่ปังก็หนักแล้วนะ
จริงพาไปเดินเล่นไม่เคย
ได้เพิ่นเห็นป่ะเพิ่นเคยเห็นป่ะเนี่ยเขาผูกเชือกไว้กับแมงวันแล้วพอมันจะบินหนีมันก็ดึงกลับ
ว้าวน่าสนใจ
เลี้ยงแมงสาบอะไรแก
Traveling with the Palm
อ้าวเห็นเขาเป็นสัตว์เลี้ยงเหรอ
อุ้ยไม่ปาล์มเลี้ยงเพลินเพลินเป็นเพลินเป็นสัตว์เลี้ยงของเพลิน
อืม
เลี้ยงเขานะ
บังคับเหรอ
ขอร้องเลี้ยงเขานะ
บ้าบอ
ไม่อยากทำงานละ
ทำไมอ่ะโอ้วันนี้เราไม่ได้ทำงานไม่ใช่เหรอ
เลี้ยงเขาเขาจะลาออกจากงานสัญญาเลี้ยงเขานะ
ไม่วันนี้เพื่อนก็ไม่ได้ทำงานอยู่แล้ว
ไม่เอาไม่เอาเขาหาข้าวให้เขากินนะ
ก็เนี่ยเดี๋ยวจะกลับไปทำอ่ะกับข้าวกินเปล่าอ้าวเนี่ยพอจะทำกับข้าวเลี้ยงกินเพิ่นก็ไม่เอาอ่ะ
ไม่รู้ละ <laughs> จ่อยไปละ <laughs> ทุกคนมาดูปั๊มจ่อยเอา
เมื่อเช้าอะตื่นมาเว้ยตื่นแบบตื่นเลยนะเพลินเหมือนว่าเพลินปลุกอะปาล์มตื่นได้แล้วแบบตื่นมาด้วยความสดใสอะแล้วเพลินก็ฉีดน้ำยาอะไรก็ไม่รู้ทำให้กูคันตีนแล้วกูตื่นเพราะอาการคันตีนอะแบบคันตีนแบบแล้วสรุปมันคือไอ้น้ำยาทำให้ผ้าเรียบอะแล้วเพลินฉีดกระโปรงตรงปลายเตียงพอดีแล้วกูก็คันตีนแล้วตื่นขึ้นมาตื่นแล้วเหรอคุณน้า
<laughs>
กูไปเป็นคุณน้าตอนไหนเหมือนเหมือนเพลินดูพี่ฟาโรสอยู่แล้วก็แบบว่าไงคุณน้า ตื่นมาแล้วทักทายกันอย่างเงี้ยมันมันแปลกๆอะมันมึนๆอะแต่นั่นแหละครับแล้วก็ตอนนี้มาที่ แอล โอ ซี นะกินกาแฟไปเสร็จเรียบร้อยยอดเยี่ยมแสนอร่อยของเราวันนี้มิกเบนเหมือนเดิมแต่ว่าไม่อร่อยน้ำตาไหลเท่าเมื่อวานตอนนี้
มิกเบน
มิกเบนมิกเบนเรียกว่ามิกเบนตอนนี้กำลังจะไปที่ปอปิ่นเกล้าแต่ว่าวันนี้เราจะไม่เปิดคลิปกันแบบสวัสดีจ้าครับอะไรเหมือนเดิมนะวันนี้เราไม่มีตะแดตะแดนเพราะว่าไม่รู้สิรู้สึกว่าเปิดไปอย่างนี้น่าจะเท่ว่ะ
แปนแปน
แต่ อุ้ยตั้งเป็นไว้หรอ
อืม
ตุ๊บตุ๊บแต่ตุ๊บแต่ตุ๊บตุ๊บตุ๊บอะไรก็ไม่รู้อ๋อตอนแรกวันนี้เราจะไปสวนเบญจกิติด้วยแต่ว่าตอนนี้ก็ไม่รู้มินเมย์แล้วว่าจะอยากไปหรือไม่อยากไป
ไปดิ ไปแล้ว เปลี่ยนใจ
เออแต่ว่าอยากไปหรือไม่อยากไปวันนี้ก็ยังไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปปอปิ่นเกล้าก่อนเพื่อจะไปเอาเสื้อผ้าเพราะว่าถ้าสมมติว่าไม่ได้หยิบเสื้อผ้าเลยเย็นนี้จะไปนอนห้องเผินมาแหละมันจะมีเสื้อไม่มีเสื้อผ้าแล้วก็อีกอย่างก็จะไม่มีถุงอีเกียด้วยเพราะว่าถุงอีเกียไว้ใส่เสื้อผ้าอยู่ นั่นแหละแล้วจะพาเพิร์นไปดูโคมไฟด้วยจะไปอวดโคมไฟบนเพิร์นโอเคไปเริ่มต้นวันไปอย่างนี้ครับ
แตนแตน
ตอนนี้เรามาอยู่ที่สวนเบญจกิตินะอยู่ๆก็ว้ามาตรงนี้เลยเพราะว่าตอนแรกไปกินกาแฟแล้วก็พอกินกาแฟเสร็จกลับไปที่ห้องบอวิดเก้าใช่ไหมทำกับข้าวกินกันกินอะไรนะกะหล่ำปีผัดน้ำปลากับไข่เจียวเสร็จเรียบร้อยแล้วจริงๆกูบอกไปแล้วว่าว่าวันนี้ตั้งใจจะมาที่นี่แต่ว่านี่ก็รอกันมาสบ่ายสองเลยแดดกำลังร้อนเลยคนอื่นเขาปกติถ้ามาที่นี่เขาน่าจะมาประมาณช่วงเย็นๆป่ะเออไม่
ไม่รู้ไม่เคยมา
เออเพลินไม่เคยมานี่แต่ว่าเพลินนี่แต่งตัวญี่ปุ่นมากเลยดูความญี่ปุ่นของเขานะสุดยอดเลยแต่เรา
โอยาโกดงพูดภาษาญี่ปุ่นได้เลย
โอยาโกด้งมากโอยาโกด้งเราพยายามจะเดินไปตรงจุดที่เขาเขาบอกว่า มันสวยๆอ่ะเออแมสแมสอะสวยๆอะไม่รู้ว่าบรรยากาศตอนนี้เป็นยังไงแต่ว่ามันร้อนชัวร์ๆนะเท่าที่มึงเห็นนี่คือแต่ว่าแสงใน
mass mass
iPhone มันจะดูดีมากๆเมื่อตอนที่แบบมันมีแสงเยอะแล้วก็แดดร้อนแต่ว่าเชี่ยกูร้อนมากเลยไปเดี๋ยวเดินไปดูก่อนว่าเป็นยังไงเดี๋ยวถ่ายบรรยากาศมาให้ดู กลับมาจากสวนเบญเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ก็คือวันนี้ถือว่าได้ออกกำลังกายไปนิดๆหน่อยๆพร้อมกับการเดินเที่ยวนะ บรรยากาศแม่งดีมากๆ กูรู้สึกดีมากๆ คือเพลินนี่ก็ได้ถ่ายรูปแบบเยอะแยะมากมายกับกล้องเหมือนกัน คือเพลินเนี่ยเอากล้องฟิล์มไปนะ ก็ไปถ่ายโอ้โหสบายเลย คือแบบคนน้อยเว้ย แต่ว่าแดดร้อนแบบแอบร้อนนิดนึง แต่ว่าช่วงท้ายๆของกูก็คือเริ่มเย็นแล้ว คือกูก็ไม่รู้ว่าฝนมันจะตกหรือเปล่าหรือยังไง คือก็อยากรีบออกไปเพราะว่ากลัวฝนจะตกนะ ก็เลยไปช่วงเวลานั้นมันก็เลยแบบร้อนหน่อย แต่ว่ามีร่มก็โอเคแล้วก็มันจะมีโกดังที่เหมือนแบบว่ามีที่ให้ออกกำลังกายด้วยนะ แต่ว่าเออไม่ได้ไปออกตรงนั้น แค่แค่เดินวนรอบแล้วก็กลับที่แบบที่จอดรถก็แบบเหนื่อยแล้ว <laughs> ก็ร้อนแล้ว เฉลี่ยนะที่กูเดินก็ประมาณประมาณสองโลนะสองโลกว่า แล้วก็รู้สึกว่ากูเนี่ยแม็กการเดินอะน้อยน้อยลงจากตอนที่ออกกำลังกายเยอะๆ ตอนที่ออกกำลังกายเยอะๆเนี่ยแม็กการเดินกูจะอยู่ประมาณห้าโล แต่ว่าวันเนี้ยสามโลแล้วกูยมแล้วกูจำได้เลย คือพอเดินอันนี้สองโลใช่ไหม หลังจากนั้นนะกูไปเวทวิวกันต่อ คือเพลินเนี่ยอยากกินไอติม ก็เลยไปกินสเวนเซ่นที่เวทวิว แล้วแล้วกูเดินอีกนิดๆหน่อยๆกูแบบโอ้เหนื่อย กูยม กูหยุมมากนะ แล้วก็สุดท้ายก็คือพยายามหาหมูเว้ย เพราะว่าตอนเย็นน่ะอยากจะไปทำหมูกระเทียมกินกันที่เวทวิว มันก็แบบมันแพงอ่ะ คือแบบหมูแบบรู้สึกว่าแบบโอ้ราคาแพงจังอะไรเงี้ย ก็เลยแบบลองไปหาฟู้ดวิลล่าเอ้ยไม่ใช่วิลล่ามาร์เก็ตเออที่อยู่ใกล้ๆนะ ก็ลองไปดูก็เออโอเคได้หมูสับมานิดหน่อย แต่ว่าก็ยังราคาแพงอยู่แต่ว่าเออยังพอรับได้นะ แล้วก็กลับไปทำไอ้ข้าวที่ห้องกินที่ห้องปอเป็นเก้าแล้วก็ค่อยมาที่นี่ ตอนเย็นก็กินเป็นหมูกระเทียมไป แล้วก็มีทอดไส้กรอกแดงด้วยลืมถ่ายนะ เพราะว่ารีบกินรีบกลับมา แล้วก็นั่งดูยูทง YouTube The Voice อะไรกันกับเพลินนะ แล้วก็มาปิดคลิปกันนี่แหละ วันนี้ก็รู้สึกว่าเป็นวันหยุดที่ได้ทำอะไรหลายหลักนะ แต่ว่าเหนื่อยแอบเหนื่อยเพราะว่าเดินเยอะไปหน่อย ถ้าสมมติว่าเดินน้อยกว่านี้เน้นถ่ายรูปก็ก็คงไม่เหนื่อยเท่าไหร่ แต่ว่าถือว่าได้ออกกำลังกายนะนานๆทีนะ รู้สึกว่าช่วงนี้ไม่ค่อยได้ออกกำลังกายเลยไม่เท่ากับช่วงต้นปี ช่วงต้นปีแบบเหมือนแบบประมาณ สี่ถึงห้า เดือนแรกของปีอะโอ้กูรู้สึกว่ากูออกกำลังกายเยอะเลยแบบสามเดือนแรกนี่กูแบบทุกวันอะแทบทุกวันอะแบบขาดนิดๆหน่อยๆซึ่ง <sighs> มันก็นะเปื่อยๆเนื้อยๆตามสูตรอีกอย่างตอนเย็นฝนตกเงี้ยโอ้โห ฉ่ำสบายใจเฉิบเลย <sighs> ก็นั่นแหละครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้คอนเทนต์หลักๆก็เป็นบรรยากาศของสวนเบญนะที่น่าจะเลิกฮิตไปแล้วหรือเปล่ากูก็ไม่รู้เหมือนกันคนมันน้อยหรือไม่กูก็ไปตอนบ่ายนะแต่ถ้าใครสมมติว่าได้แวะไปก็น่าจะดีมันฟรีนะฟรีแบบฟรีทุกอย่างเลยแต่ว่าไม่รู้ว่าไอ้ตรงยิมอะไรที่เข้าอ่ะมันเสียค่าใช้จ่ายอะไรหรือเปล่าแต่น่าน่าจะฟรีนะเหมือนแบบเขาเปิดโล่งก็เข้าไปก็แค่ลงทะเบียนอะไรเงี้ยแค่นั้นง่ายๆนะส่วนที่จอดรถเนี่ยก็คงเหลือเฟือเลยเยอะแยะแต่ มึงมันใกล้เส้นสุขุมวิทนะ อันนี้บอกก่อนระวังรถติดให้ดีนะ ถ้าใครไป เอ็ม อาร์ ที บี ที เอส ได้ก็น่าจะดี แล้วก็ถ้าสมมุติว่าขับรถไปเองก็พอมีที่จอดอยู่ แต่ว่าไอ้ขาออกอะก็ต้องระวังรถติดนะ กูไปช่วงวันนี้แบบรถไม่ติดเลย รถโล่งมากไม่รู้ทำไมเหมือนกัน แต่ว่าก็ประมาณนี้แล้วกันครับ วันนี้ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะ Happy Birthday คนที่เกิดวันนี้ด้วย มีความสุขมากๆ เจอกันพรุ่งนี้ สวัสดีจ้าครับ